สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความภูมิใจนำเสนอครับ ว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนนั้นมาช่วยเกษตรกรนะครับให้เกิดความยั่งยืนและก้าวหน้าสามารถสร้างนะครับในสิ่งที่เรียกกันว่าใบดอกผลได้อย่างงดงามทีเดียวตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่หนึ่งครับ บ้านชะอมตำบลตะลิ่งชันนะครับอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับและที่นี่ครับเกษตรกรนั้นเมื่อดู YouTube เป็นอย่างดีแล้วนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสวนของเขาซึ่งจากเคยได้ประมาณยี่สิบกว่าตันได้เพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากดูแลอย่างดีด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรได้มาถึงสามสิบแปดตันในสามสิบแปดตันนี่นะครับปรากฏว่าโดนลงครับยังพยายามจะบีบนะครับเพื่อจะคัดลูกที่มันไม่ได้มาตรฐานไม่มีคุณภาพทิ้งแต่ที่ไหนได้ครับ ทั้งหมดสามสิบแปดตันคัดได้แค่ยี่สิบห้าลูกครับที่มันไม่มีคุณภาพจริงๆแล้วมันคุณภาพเต็มครับแต่ลงพยายามหาช่องโหว่เพื่อจะทำให้เขานั้นนะครับรู้ว่านะครับทุเรียนของท่านนั้นมีไม่ได้คุณภาพจิ๊ดเดียวก็ยังเอานะครับไม่ธรรมดาแค่นั้นครับปีนี้ที่ยืนอยู่ที่นี่ทุเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นครับแล้วก็ ทำให้ท่านนั้นบอกว่าอีปีนี้เอาเต็มที่เหมือนเดิมจะดูซิว่าจะได้อย่างไรมาในช่วงนี้มาในช่วงกำลังทำดอกพอดีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นปีก่อนหน้านี้ได้สามสิบแปดตันปีนี้จะได้เท่าไหร่เป็นอย่างไรและชาวบ้านแถวนี้มามุงดูสวนแห่งนี้เป็นอย่างไรนั้นมารู้จักกับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห มีชื่อมีเสียงมีนามว่าอย่างไรครับ
ผมชื่อนายทวีสินหมึกดำครับ
หมึกดำนะครับ
ครับ
มีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อเล่นชื่อสินครับ
พี่ศิลป์นะครับพี่ศิลป์ครับผมขออนุญาตเรียกชื่อนี้กันแล้วกัน
ครับ
พี่ศิลป์ครับเมื่อตอนต้นที่ผมได้เกริ่นไปเนี่ยนะครับว่าเรานั้นน่ะรู้จัก เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตร จากช่องของ YouTube ถูกไหมครับ
ครับครับ
ตอนนั้นสวนของเรานี่ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ย
ให้ผลผลิตร้อยเจ็ดสิบต้นครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นอายุทุเรียนเท่าไหร่ครับ
แปดถึงสิบห้าปีครับ
อ๋อนี่ก็มีค่าเขากันแปดถึงสิบห้าปีไอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นนี่ให้ผลผลิตแล้ว
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูนั่นทุเรียนของเรามันมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ใบไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับเขาว่าไม่สมบูรณ์นี่มันยังไงอธิบายให้ผมฟังนิดหนึ่ง
ใบมันไม่ใบมันมันเหลืองเหลืองซีด
อ๋อใบใบมันเหลืองเหลืองซีด
ครับ
ถูกไหมครับใบเหลืองใบซีดแล้วลักษณะลำต้นลำอะไรนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นอ่ะ
มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควร ต้นดูมันไม่อวบ
อ๋อต้นไม่อวบนะครับ
อวบ
พอตอนนั้นน่ะเมื่อสักปีเท่าไหร่ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สิ
ครับ
ถูกไหมครับ
หกสิบสี่
หกสิบสี่เป็นอย่างนั้นลักษณะของต้นมันนะครับไม่ใบไม่สวยต้นไม่อวบกิ่งก้านสาขาก็ดูไม่แข็งแรง
ครับ ไม่แข็งแรง
และเราไปดูใน YouTube ตอนนั้นน่ะเราไปเห็นสังเกตแล้วเราตัดสินใจอย่างไรครับถึงมาใช้สามเกลอครับ
อ๋อทดลองก่อนตอนแรกสั่งหนึ่งลังก่อน
หนึ่งลังก่อน
ครับ
ตอนที่หนึ่งลังนั่นน่ะเราเอามาฉีดพ่นอย่างไรครับในทุเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นเนี่ย
ฉีด อ๋อฉีดฉีดใบแล้วก็ลำต้น
ครับอัตราส่วนยังไงครับ
ครับ เอาถังพันลิตรผสมหนึ่งซองแล้วก็ไอเวอร์แพลนหนึ่งซองไอไตรโคซานหนึ่งลิตร
อ๋อเรียกว่าหนึ่งชุดต่อน้ำพันลิตร
หนึ่งชุด พันลิตรผสม
แล้วพ่นกี่วันครั้งครับ
สิบวัน
สิบวันครั้ง
ครับ
พ่นวิธีการพ่นยังไงครับ หมายถึงว่า
ฉีดฉีดในทรงพุ่มแล้วก็ฉีดนอกพุ่ม
ฉีดในทรงพุ่มแล้วก็นอกพุ่ม
ครับ
สิบวันครั้งสิบวันครั้ง
สิบวันครั้ง
แล้วเริ่มต้นว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของใบของต้นอย่างไรครับ
ใบมันใบเขียวเขียวมันเงาต้นดูสมบูรณ์ดูเหมือนว่ามันสมบูรณ์
จากการพ่นครั้งแรกไปกี่วันครับถึงเห็นตรงตรงนั้นชัดเจนขึ้น
ครับ เจ็ดวันก็เริ่มเห็นแล้วใบ
เจ็ดวันก็เห็นใบมันใบเขียว
ครับเห็นใบ ครับนั่นแหละใบหนามันครบหมดเลยใบใหญ่ใบหนาเขียวมัน
เออ มีครบถ้วนเลย
ครับ
นะครับแล้วลำต้นก็มีความอวบขึ้น
ครับ
โอ้โหถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยตอนที่เราทำไปอย่างนั้นน่ะพอถึงตอนที่ใบดีต้นดีแล้ว ตอนดอกเป็นยังไงบ้าง
ดอกก็สมบูรณ์ขั้วยาวใช้คู่แล้วไม่หลุดร่วงหลุดร่วงน้อย
อ๋อครับการติดผลเป็นยังไง
ติดผลดีส่งผลสวย
อ่าครับติดผลดีทรงผลสวย
ครับ
เอาละครับกำลังจะรู้เมื่อกี้เกริ่นไว้ตอนต้น ตอนนั้นนะครับพอทรงสวยแล้วลูกสวยแล้วติดผลดี เก็บได้เท่าไหร่ครับ เก็บได้กี่ตันกันช่วงที่ใช้เต็มที่เนี่ยกับเวอร์แพนเนี่ย
ครั้งแรกก็มีดแรกก็ตัดสิบกว่าตัน
สิบกว่าตัน
แล้วมีดที่สองก็ยี่สิบกว่าตัน
ยี่สิบกว่าตัน
ครับสองมีดหมดเลย
มีดแรก สองมีดเนี่ย
ครับ
มีลงเขาพูดว่าอะไรบ้าง
อ๋อตอนนั้น ราคาไม่ค่อยดีททุเรียนราคาตก
ครับ
ราคาลง ลงเลยพยายามคัดไอ้คัดเอาเปรียบมันเอาเปรียบชาวสวนคัดคัดเยอะ
อ๋อ คัดเยอะ
อืม
คัดลูกที่แบบไม่ไม่ลงอ่าไม่ลงกล่อง
อ่า ไม่ลงกล่องแต่จริงๆแล้วลงกล่องได้แต่ลงเอาเปรียบ
แต่พยายามคัดมาเท่านั้นดื้อคัด
คัด ครับ
ดื้อคัดดื้อที่จะเอาเปรียบเรา
ดูคัด
ก็ยังคัดมาได้ตอนนั้นยี่สิบ ยี่สิบกว่าตันถูกไหมครับ
ครับ
เขาคัดมากี่ลูกครับ
ที่ว่าใช้ไม่ได้เสียเลยก็ประมาณยี่สิบกว่าลูก
ยี่สิบกว่าลูก
ครับ
ซึ่งก็เอาเปรียบเรายี่สิบกว่าลูกก็พอแล้ว
ครับอืม
ก็หมายความว่าผลผลิตในสามสิบแปดกว่าตันเนี่ยสามสิบแปดตันนี่ถูกไหมครับ
นั่ง
ลงก็เสียอยู่ประมาณยี่สิบห้าลูกคำว่าเสียคือไม่ได้มาผลผลิตเสียหายนะครับ
อืมอืม ใช้
แต่ลงพยายามบีบว่าให้มันน้ำหนักไม่ดีบ้างรูปทรงไม่สวยบ้างนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นพวกไอ้เข้บ้างอะไรบ้างนะฮะทำให้เรานั้นก็ เรียกว่ามูลค่ามันต่ำอยู่แล้วนะครับยังจะมาคัดของเราออกอีกเพื่อจะได้จ่ายเงินน้อยลงอันนั้นคือ เมื่อปีที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างเต็มที่ในขณะนี้ที่ผมยืนอยู่ขนาดนี้ครับพี่ศิลป์ครับ เข้าที่พี่ศิลป์กำลังทำสารถูกไหมครับ
ครับ
ทำสารแล้วเพื่อที่จะทำให้ต้นร้อยเจ็ด สิบกว่าต้นเนี่ยนะครับทุเรียนแปดถึงสิบห้าปีเนี่ย ขณะนี้พี่ศิลป์กำลังทำอะไรครับในช่วงนี้โดยใช้สามเกลออย่างไรเล่าผมฟังนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อทางดินก็ใส่หญิงเกษตรดูขนาดต้นหนึ่งโลสองโลสามโลแล้วแต่เล็กกลางขนาดใหญ่
แล้ว อ๋อครับใส่หญิงเกษตรทั้งล่างนะครับประมาณไล่ลงไปตั้งแต่สองโลไปเรื่อยนะสองถึงสามโล
ครับ สามโลหนึ่งโลต้นเล็ก
ครับ หนึ่งโลสองโลสามโลไปเรื่อยดูตามขนาดอายุจำนวนปีของต้น
สามโล
จากนั้นครับกี่เดือนครั้งครับหญิงเกษตร
ใส่ประมาณยี่สิบวันครั้ง
ยี่สิบวันครั้ง
ทางใบก็ฉีดคู่หู
คู่หูอัตราส่วนเดิม
อัตราส่วนเดิม
แล้วเป็นยังไงครับ
ยยกเว้นตอนจะเอาดอกใส่สองเท่าฉีดได้กิ่ง
ตอนนี้เราทำดอกอยู่
ครับทำดอกนี้
ใส่สองเท่า
ครับ
ก็คือว่าสองชุด
ไม่ว่าจองจองชุด
ต่อน้ำพันลิตร ขนาดนี้ดอกออกแล้ว และเป็นไงบ้างครับปีนี้ดอกออก
ดอก ก็พูดถึงปีนี้ออกทุเรียนมันออกยากอากาศสภาพดินฟ้าอากาศมันไม่อำนวยออกยากแต่ก็ยังออก
ยังออก
ครับ
ในละแวกนี้มีใครที่มีสภาพแบบเราไหม
มี เจอหมดในสภาพไม่ค่อยออกหมด
ไม่ค่อยออกหมด
ครับ
แล้วสวนเราเป็นสวนที่
ถือว่าออกถึงกับไม่เยอะก็ออก
ออกแล้วสวนอื่นเขาออกกันไหมครับ
แต่ไม่เยอะ ออกก็น้อยมาก
น้อยมากแต่ของเราก็ถือว่าออก
ครับ ออก
ในถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของเขาออกกี่เปอร์เซ็นต์เราออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ของเราออกมากกว่าเทียบกับของใกล้เคียง
ครับถ้ากี่เปอร์เซ็นต์สมมติในร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ควรจะออกของเราออกกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ของเขาเหรอครับ
ของเขาประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหรอครับ เราออกถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับจากที่เคยออกร้อย
ครับ ครับ
แต่สภาพอากาศของเราก็ได้ประมาณนี้นะครับได้มา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มากกว่าละแวกใกล้เคียงถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อละแวกใกล้เคียงอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเขามามาถามไหมครับในสวนของเรา
ถาม
ถามว่าไงครับ
ถามว่าใช้เลยเห็นใบเขียวมัน
อ่า แล้วก็ติดดอกด้วย
ครับ
ติดดอกด้วยติดมากกว่าเขา
ครับ
นะครับใบเขียวมันเมื่อมาถามอย่างนี้พี่ศิลป์ก็มองว่าสิ่งที่เราทำขนาดเนี้ย ดอกที่เราเห็นขนาดนี้นะครับพี่พี่ศิลป์ลองคาดเดาสิครับว่าปีนี้น่าจะติดเป็นผลนะ โดยการที่เราอาจจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะทำให้ให้มันติดผลและก็มีน้ำหนักดีขึ้นเนี่ยโดยวิธีการบำรุงเมื่อเรารู้มาปีที่แล้วแล้ว
ครับครับ ครับ
พี่ศิลป์ลองคาดการณ์สิครับว่า จะสักเท่าไหร่กัน
อันนี้ปีนี้มันออกยากแต่ คาดการณ์ว่าคงจะไม่ต่ำกว่า สิบกว่าตันไปสิบสิบห้ายี่สิบตันน่าจะได้นี่คาดการณ์ว่า
ก็ถือว่าได้
ครับ
ในโอกาสที่มันสภาพแวดล้อมมันเหลือเกินแล้วนะครับ
มันเกิดครับ ครับวิกฤต
แล้วเราจะสะสมยังไงมันก็ยังมีสภาพแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่
ครับครับ
ครับแต่ว่าเราก็บำรุงทั้งสามเกลอเนี่ยร่วมกันไปแล้ว
ใช่ บำรุงร่วมร่วมกัน
อืมพี่สิงห์ครับถ้าในกรณีที่เกษตรกรยังอยู่ในขนาดนี้หลายท่านนั้นประสบปัญหาว่า ในเวลาที่สภาพอากาศมันแปรผันมันผันแปรมากแต่เราก็ยังยืนหยัดได้อยู่นี่นะครับก็หมายความว่าถ้าเราบำรุงดูแลรักษามาตลอดระยะเวลาเนี่ย เราก็สามารถบำรุงดูได้อยู่พี่สิงห์จะมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องการเกษตรครับว่าความมั่นใจต่อสามเกลอในการที่อย่างน้อยก็บรรเทาเบาบางมากกว่าคนอื่นช่วยบอกเขาด้วยครับ
ครับผมใช้ไอ้คู่หูสามเกลือมหัศจรรย์ใช้มาสองปีแล้วมั่นใจเกินร้อย สั่งซื้อทิ้งเป็นสิบกว่าลังปุ๋ยก็สั่งซื้อทิ้งสิบห้าตันใช้มาปีนี้เข้าปีที่สองแล้วใบสวยงามมากเขียวมันวาวถ้าใช้ไม่ดีจริงผมไม่กล้าซื้อเยอะหรอก
โอ้ <laughs> ถ้าใช้ไม่ดีจริงผมไม่กล้าซื้อเยอะหรอกไม่กล้าบำรุงให้เยอะขนาดนี้นี่ก็คือทางรอดของเกษตรกรครับไม่ว่าวิกฤตอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่จะประคองให้กับผลผลิตนะครับกับต้นพืชต้นพันธุ์ต่างๆให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไปด้วยนะครับสารอาหารที่ทรงคุณภาพและสารอาหารเหล่านั้นนะครับเข้าไปสู่ต้นไม้ที่เรียกกันว่าเต็มประสิทธิภาพนั้นนะครับก็ขนาดนี้พี่ศิลป์ก็บอกว่าก็มีสามเกลอเท่านั้นแหละที่ซื้อมาไว้เยอะกว่าเขาเพื่อนเพราะว่ามั่นใจใช้มาสองปีแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องอื่นๆไปได้หมดเลยครับเพราะว่าไม่ต้องใช้ร่วมกับสิ่งอื่นๆที่เคยใช้มาในอดีตและการศึกษาครั้งนี้พี่ศิลป์ศึกษาเองรู้เองเข้าใจเองแล้วก็ปฏิบัติด้วยตัวเองนี่คือความยั่งยืนอย่างหนึ่งครับของเกษตรกรที่เมื่อหัวก้าวหน้าความยั่งยืนก็จะมาสู่ท่านที่สำคัญครับในภาวะของความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทางดินทาง อากาศอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยประคองยึดมั่นให้กับเกษตรกรได้ก็สามเกลอในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นทางออกของเกษตรกรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับต้องขอขอบพระคุณพี่ศิลป์เป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ที่ได้มา
ครับ
เปิดใจให้กับเกษตรกรทั่วประเทศโอกาสหน้ามิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะไปติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนกับทุกสวนที่ประสบกับปัญหานะครับความไม่ยั่งยืนประสบกับปัญหาของภูมิอากาศที่ปรับเปลี่ยนประสบปัญหากับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นวันนี้เราจะติดตามทุกท่านช่วยเหลือทุกท่านทั่วแดนไทยครับวันนี้ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ
เวอร์แพน
เออเป็น
หญิงเกษตร
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้